มัดรวมเรื่องเล่าฟังกันยาวๆจนจบครบตอนเลยนะครับ เรื่องจริงของผู้ชายผู้เผชิญกรรมเก่าที่แรงกว่าแรงบุญ เมื่อกิเลสครอบงำวิญญาณก็ทำจนเกินคำว่าสาสมใจ แค้นเกินกรรมตอนรวมพิเศษ แค้นเกินกรรมเมื่อกิเลสครอบงำวิญญาณก็ทำจนเกินคำว่าสาสมใจ ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2558 เหน่งได้ไปวางเงินมัดจำบ้านมือสองไว้ 30,000 บาท ตั้งใจจะซื้อแน่นอน แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่มีคำว่าบังเอิญ มีคนแนะนำบ้านอีกหลังหนึ่งให้เขาไปดู พอไปถึงเหมือนโดนมนต์สะกด เหน่งตัดสินใจทิ้งเงินมัดจำเก่าแล้วซื้อบ้านหลังใหม่นั้นทันที ทั้งที่มีผู้มีญาณเตือนว่าอย่าซื้อบ้านหลังนี้เด็ดขาด เพราะถ้าซื้อชีวิตจะถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิต ช่วงแรกทุกอย่างดูเป็นปกติ กระทั่งเช้าวันหนึ่งเหน่งและเพื่อนไปปั่นจักรยานที่เส้นทางเจ็ดลูกเนิน จังหวัดระยอง ขณะลงเขาทัศนวิสัยพร่ามัว รถจักรยานพุ่งตกจากเนินเขา ร่างเขากระแทกต้นไม้เสียงดังสนั่น เหน่งเจ็บปวดจนขยับไม่ได้เหมือนกระดูกแตกทุกชิ้น ความรู้สึกสุดท้ายที่พอจำได้ คือเสียงกระซิบจากข้างในหัวใจ หรืออะไรก็ไม่แน่ใจ จงหลับไปอย่าตื่นขึ้นมาอีก ถ้าเขาไม่อนุญาตก็จะกลับมาไม่ได้ ที่โรงพยาบาลทุกอย่างโกลาหล เหน่งบาดเจ็บสาหัสถูกส่งเข้าห้อง ICU ไหล่ขวาหัก ไตวาย กระเพาะปัสสาวะแตก ซี่โครงหักทิ่มปอดทั้งสองข้าง สะโพกแยกออกจากกัน เลือดตกใน หลังหักจนกระดูกกระชากเส้นประสาทออกจากกัน แม่ของเหน่งนั่งเฝ้าดูอยู่หน้าห้อง ICU หัวใจแทบแตกสลาย แล้วภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เธอเห็นผู้หญิงผมยาวยืนยิ้มสะใจอยู่ปลายเท้าของลูกชาย แม่จำได้แม่น เธอเคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อน ที่บ้านหลังนั้นเอง อะไรที่ทำให้เธอแค้นเขาเข้ากระดูกดำ จึงลงมือเหมือนลืมไปว่าตัวเองก็เคยเป็นคน ในขณะที่คนเป็นรู้แล้วว่าต้องใช้กรรม แต่วิญญาณแค้นยังคงจองจำโดยไม่เหลียวหลังให้แสงธรรมเลย เหน่งยังคงนอนสลบอยู่บนเตียง แม่กับแฟนยืนร้องไห้ หมอบอกทางรอดเดียวของเหน่งคือต้องตื่นขึ้นมา เหน่งเหมือนกับฝันไป เห็นแม้แต่ร่างตัวเองนอนนิ่ง แต่พูดกับใครไม่ได้เลย พอจะตื่นก็ถูกดึงไปอีกที่ทันที เหมือนหลุดเข้ามาอีกโลก เดินตามคนในตลาดเก่าคุ้นตาตอนเด็ก คิดในใจ เดินตามเขาทำไม จะกลับบ้าน แต่ดันโผล่มาบนเดินดินของกินเต็มไปหมด แต่กินไม่ได้เลย ขอใครก็ไม่ได้ คิดจะกลับหาแม่ แต่ก็กลับเห็นตัวเองถูกมัดกลางทุ่งนา ตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย ไม่มีใครได้ยินเลย กลัวใจสั่น นี่เราทำกรรมอะไรไว้ ถึงต้องมาเจอแบบนี้ ต่อมาอยู่ในร้านคาราโอเกะของกินเต็มโต๊ะแต่ก็กินไม่ได้อีก แล้วก็ไปโผล่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรียกคนขายก็ไม่ได้ยินแต่พอเรียกหาแม่ก็พบว่ามานอนในโลงศพกลัวมากร้องให้คนช่วยแต่กลับได้ยินเสียงพูดว่า ถ้าเขาไม่ให้มึงไปมึงก็ไปไม่ได้หรอกทรมานกรรมจริงๆ7ที่ที่ผ่านมาไม่มีที่ไหนอยู่ได้เลย ในที่ที่8เห็นตัวเองถูกมัดในบ้านไม้ผู้หญิงผมยาวเอาไส้มาให้เหน่งกัดเท่าไหร่ก็ไม่ขาดกัดเลยกัดเลยหิวใช่ไหมถ้าเขาไม่ให้กลับมึงก็กลับไม่ได้หรอก ทันใดนั้นผู้ชายพูดว่าไปรับบุญกันเถอะแล้วทุกคนก็หายไปตัดกลับมาที่โรงพยาบาลหลังจากทำบุญตามคำแนะนำของเพื่อน หมอบอกว่าเหน่งกัดสายออกซิเจนขาดไม่ยอมอ้าปากหมอถามจะถอดสายไหมแฟนเหน่งบอกไม่ถอดถ้าเขาจะไปให้เขาไปเอง จะครบ2 เดือนแล้วเหน่งยังไม่ฟื้นเพื่อนกับแฟนไปหาหลวงพี่ที่สัตหีบตามที่คนแนะนำ ท่านพูดทันทีว่าเรารู้แล้วพวกเจ้ามาช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม แล้วให้แฟนเหน่งถือศีล8ตักบาตร7 วันเดี๋ยวท่านจะช่วยเองขณะนั้นเหน่งอยู่บนยอดเจดีย์รู้สึกไร้ที่พึ่งนี่คือที่ที่9แล้ว วันนี้เราเจอชายแก่ชุดขาวท่านพูดว่าหิวใช่ไหม แต่อาหารพวกนี้ไม่ใช่ของเจ้ากลับบ้านเถอะ ทันใดนั้นเหน่งฟื้นขึ้นทันทีน้ำตาไหลทุกคนดีใจ พระอาจารย์บอกอย่าลืมบวชให้อาตมานะอาตมาหมดบุญแล้วไม่กี่วันต่อมาท่านก็ละสังขารอย่างสงบ หลังจากหลุดพ้นจากทัณฑ์ทรมานเหน่งตื่นขึ้นด้วยสัมผัสแรกจากหยดน้ำตาของแม่ อบอุ่นมากเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง จากที่หมอเคยบอกว่าไม่มีทางรอดธันวาคม 2561 เหน่งก็ได้ออกจากโรงพยาบาลอย่างปาฏิหาริย์ในงานทำบุญบ้านพี่มหาและพระอาจารย์จากวัดพระพุทธบาท เดินมาบอกเหน่งว่าที่นี่เคยมีหญิงสาวสิ้นใจและเธอแค้นโยมมาก เพราะในชาติหนึ่งสมัยช่วงอยุธยาล่มเหน่งเคยเป็นทหารที่ทำร้ายเธอณที่ตรงนี้อย่างโหดร้ายและทรมาน และวันนี้บุญที่ทำเธอไม่รับคืนหนึ่งแม่ของเหน่งเดินผ่านโถงบ้านเห็นหญิงสาวยืนก้มหน้าอยู่ปลายเท้าเหน่งแม่เดินเข้าไปเธอหันมาใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธยิ้มเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายไปต่อหน้า ถ้าน้ำแห่งเมตตาที่เทลงพื้นพระสุธาเขายังไม่รับก็คงอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันไม่ได้แล้วบ้านหลังนั้นจึงถูกขายออกไป ก่อนเข้าไปที่บ้านหลังใหม่เหน่งยกมือขึ้นอธิษฐานกับศาลตายายใกล้บ้านหลังใหม่ว่าขอให้ข้าได้เป็นลูกหลานแห่งศาลนี้ขอจงเมตตาและคุ้มครองน่าแปลกใจจากนั้นวิญญาณสาวก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกเลยแม้บางคืนตีหนึ่งตีสองจะมีเสียงบางอย่างบนหลังคาจากคำแนะนำเหน่งเลยเช่าบูชามีดหมอหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อแจ่มมาบูชาทุกอย่างก็สงบลง แม่ของเหน่งไปหาพระอาจารย์อีกครั้ง ท่านบอกว่าเขายังไม่อโหสิกรรม แต่เขาหาโยมไม่เจอ เพราะมีบางสิ่งปกป้องไว้ อาจเป็นเพราะศาลตายายคุ้มครอง หรืออภินิหารจากวัตถุมงคลที่มี แต่ที่แน่ใจที่สุด คือแรงบุญจากแม่ แฟนและเพื่อนร่วมงานที่ส่งมาให้ไม่ขาดสาย โดยเฉพาะแฟน ผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตของเหน่ง เธอทำทุกอย่างที่ถูกต้อง ไปวัดถือศีลปฏิบัติธรรม เพื่อช่วยให้คนที่เธอรักปลอดภัย ย้อนนึกถึงคำของพระอาจารย์ ปาฏิหาริย์3ประการนั้นอาจหมายถึง การรอดตายอย่างน่าอัศจรรย์ การได้มีงานทำที่มั่นคง และสุดท้ายอาจเป็นไปได้ว่าอาจกลับมาเดินได้อีกครั้งเหมือนดังคนปกติ ทุกวันนี้เหน่งยังนั่งอยู่บนรถเข็น โรงงานที่เหน่งทำยังดูแลเขาอย่างดี ทั้งครอบครัวยังคงทำบุญ ปฏิบัติธรรม เผื่อว่าสักวันหนึ่งความเมตตาอาจเปิดทางให้เขาหลุดพ้นจากบ่วงกรรม ฟังมาทั้งเรื่องแล้วนะครับ ก็พอจะเห็นแล้วว่าแค้นมันไม่เคยพาใครพ้นกรรมได้ สุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับ ใจเรานี่แหละถ้าวางได้ทุกอย่างก็จบ ขอเอาใจช่วยทุกคนที่กำลังสู้กับกรรมเก่าของตัวเองนะครับ เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่มะอะอุ